สมาคมฌกส.อสม.แจ้งรับรองสมาชิกประจำเดือนเมษายน 2565 มีสมาชิกเท่าไหร่ มีผู้เสียชีวิตมากน้อยแค่ไหน แล้วทายาทจะได้รับเท่าไหร่อสม.แต่ละคนจะถูกหักเป็นจำนวนเงินเท่าใด สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ในเพจก็จะเป็นป้าปอจ้อเรื่องอสม.ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกันไว้นะคะ ค่ะ เดือนนี้ทางสมาคมฌกส.อสม.ก็ประชุมประจำเดือนในวันที่ 6 เมษายน 2565 ค่ะ ประชุมในวันหยุดนะคะ เมื่อวานนี้เองค่ะ ก็แจ้งรับรองสถานภาพสมาชิกประจำเดือนเมษายน 2565 นะคะ เป็นยอดสมาชิกที่ยกมาจากเดือนมีนาคม 2565 นะคะ เมื่อเดือนที่แล้วมีสมาชิกจำนวน 880,213 คนค่ะ เดือนนี้มีสมาชิกสมัครเข้าใหม่ทั้งหมด 3,008 คนค่ะ ก็มีสมาชิกที่ขอคืนสภาพนะคะ มีจำนวน 9 คนค่ะ มีสมาชิกลาออกทั้งหมด 28 คนค่ะ ก็เป็นสมาชิกที่ลาออกสะสมตั้งแต่เป็นสมาคมมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็คือเราตั้งสมาคมเมื่อมกราคม 2563 จนถึงเมษายน 2565 นะคะ มีสมาชิกลาออกทั้งหมด 842 คนค่ะ แล้วเดือนนี้มีสมาชิกถึงแก่กรรมเป็นจำนวน 548 คนนะคะ ก็เป็นสมาชิกที่ถึงแก่กรรมสะสมเป็นจำนวน 11,170 รายค่ะ มีสมาชิกที่ถูกคัดชื่อออกนะคะ เนื่องจากว่าหักไม่ได้ติดต่อกันเกิน 3 เดือน ได้รับหนังสือแจ้งเตือน 3 ครั้ง ก็คัดรายชื่อสมาชิกที่พ้นสภาพในเดือนธันวาคม 2564 นะคะ เป็นชุดที่ 10/64 ค่ะ คัดออกทั้งหมด 183 คนค่ะ มีสมาชิกที่ส่งสมัครซ้ำนะคะ เป็นชื่อเดียวกัน แต่ว่าเลข 13 หลักต่างกัน ทางสมาคมก็เลยบันทึกคนนี้ไป 2 ครั้งค่ะ ก็โดนตัดออกไป 2 ชื่อนะคะ ทำให้เดือนนี้ยังคงมีสมาชิกอยู่ที่ 882,478 คนค่ะ สำหรับทายาทนะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์โดยประมาณ ในรอบเดือนเมษายน 2565 นี้เป็นจำนวนเงิน 441,239 บาทค่ะ และสมาชิกแต่ละคนก็จะถูกหักเงินเป็นจำนวน 274 บาทนะคะ ทั้งนี้ก็มีสมาชิกที่ถูกคัดชื่อออกสะสมทั้งหมด 5,148 คนค่ะ แต่ก็มีสมาชิกที่ถูกคัดชื่อออกแต่โอนเงินมาชำระทันนะคะ มีจำนวนทั้งหมด 9 คนค่ะ สรุปก็คือเดือนเมษายน 2565 นี้นะคะทางสมาคมประชุมไปเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2565 ค่ะ รับรองสมาชิกที่ 882,478 คนค่ะ เดือนนี้มีสมาชิกที่ถึงแก่กรรมจำนวน 548 คนค่ะ ดังนั้นอสส.อสม.แต่ละคนที่เป็นสมาชิกของสมาคมก็จะถูกหักคนละ 274 บาทนะคะ แล้วทายาทจะได้รับเงินเท่าไหร่ ทายาทจะได้รับเงินโดยประมาณก็ 1,239 บาทค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลของรอบรับรองเดือนเมษายน 2565 นะคะ เดี๋ยวทางสมาคมก็จะแจ้งวันที่จะจ่ายเงินให้แก่ทายาทอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวมาแจ้งอสสอสมทุกท่านเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ